สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อยครับไลฟ์วันศุกร์ครับ ผมบอกเลยว่าเดือดทุกอาทิตย์ครับสำหรับท่านใดนะฮะเดือนนี้เดือนกันยาวันที่หนึ่งครับ เดือนกันยาแล้วมีรถกันยังครับ หรือใครที่ดูอยู่คลิปอยู่นะฮะเดือนกันยาแล้วไม่มีผัวมาเอากับลูกน้องผมครับ ไม่ได้เอากับผมนะอ่ะวันนี้เราต้องบอกครับสำหรับท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วย บอกวันนี้ครับสำหรับท่านใดนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เปิดบริการทุกวัน ขายทุกราคารถมีให้คุณเลือกแน่นตับครับ และรับซื้อรถยนต์ไม่อั้นครับ เสนอมาเลย ซื้อได้ซื้อครับ ผมบอกเลยว่าผมซื้อไม่อั้นซื้อได้ทุกรุ่น ถึงแม้เราไม่ชำนาญเราก็จะหาเพื่อนที่เราชำนาญในวงการรถยนต์มือสองมาช่วย support รถของทุกท่านนะครับ แล้วเรารับฝากขายรถด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีโชว์รูม หรือมีสถานที่ริมถนนนะฮะ คุณดูดิคุณจอดไม่ไหวแล้ว อยากจะเพิ่มในเรื่องของโชว์รูมครับ แล้วก็ร้าน wrap นะฮะ แล้วก็ car care เพิ่มเติมนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะ support พวกเรานะฮะ มีให้คุณช่วย support กันแน่นอนครับ หรือใครมีที่อยากให้เราไปเช่า หรือใครอยากมี partner อยากเป็น partner อยากเป็นอะไรติดต่อมาได้เลยฮะ มีวงเงินไม่รู้จะใช้อะไรส่งให้เราทำแล้วก็แบ่งผลกำไรอะไรบอกได้เลยนะฮะ อยากจะขยับขยายให้มันเติบโตมากขึ้นนะฮะ อ่ะไปกันครับรถวันนี้นะฮะ รถวันนี้นะครับ มีให้คุณเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์แบบครอบครัวฮะ ครอบครัวอย่างพานาเมล่า เรามีทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่นะฮะ อ่ะ อย่างคันนี้พานาเมล่า S ครับ S High เอ่อ S สี่จุดแปด รถเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วสองล้านแปด สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ลดสองแสนเหลือสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ เอาไปเลยครับ ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องครับ รถคันนี้ อยากได้ยังไงโทรคุยกันจัดไฟแนนซ์ได้สองล้านห้าถึงสองล้านเจ็ดเลยนะฮะ ออกรถดาวนิดเดียวเอง คันนี้สภาพสวยเครื่องส่งเครื่องเสียงจัดเต็มคาราเบลเลยนะฮะสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ กุญแจล็อกฮะ ขอบคุณนะฮะ อยู่ในโชว์รูมล็อกรถครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะ เอารถที่อยู่ในโชว์รูมแต่เสือกล็อกครับ อ่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่อ โอ้ยเปิด เปิด เปิดนะฮะ เปิดนะฮะ อ่ะสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทสำหรับ Panamera S Hybrid คันนี้ครับ นะฮะ ดูมีน้ำด้วย มีน้ำด้วยนะฮะ ให้รู้ว่าเพิ่งล้างมานะฮะ อ่ะ คันนี้สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับ Panamera นะครับ คันนี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ใครที่ดูอยู่นะฮะ อ่ะ คันนี้คันแรกสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท เอางี้ดีกว่า เราจะไลฟ์กันไปเร็วๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ รถแม่งเยอะจัด เยอะเหี้ยๆเอาเยอะเยอะเยอะมากๆ เยอะมากๆนะฮะ อ่ะ Panamera คันนี้สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท Panamera คันนี้หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะ ปีสิบเก้า รถสีดำ นี่ประตูดูดด้วย เป็นไง ถ้าคนเล่นมุกก็จะแบบประตูดูด อู้อุ้ยดูดดูดดูดนะฮะ อันนี้เราไม่ได้เล่นมุกประตูดูดนะฮะ คันนี้ออปชั่น sport design ครบหมดหกล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ลดหนึ่งแสนเหลือหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้หกล้านสำหรับท่านใดใครที่อยากได้นะฮะ ทำอะไรอะ Panamera คันนี้ อ่ะ คันต่อไปนะฮะ คันนี้เบลเล่เบลเล่ Flying Spur นะฮะ Flying Spur นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า ครับ รถสวยจัดนะฮะ รถผู้ใหญ่ฝากขายครับ คนอื่นขาย เก้า ล้านกว่า ผมขาย แปดล้านเก้าหมื่น แปดล้านเก้าแสนไอ้แปดล้านเก้าหมื่นบาทพอ ราคาต่อรองได้ขายได้ขายเลยครับ คันนี้ไม่เพียงเท่าไหร่เอง แปดหมื่นห้าพัน กิโลครับ นะฮะ เจ้าของใช้รักษามากใหม่กิฟเลยอะรถใหม่กิฟเลย นะฮะ สวยจัด แปดล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะ ไฟกระสุนหน้าใหม่พวงมาลัยใหม่หมดแล้วนะฮะ อ่ะคันนี้เทคอาร์คันนี้จองแล้วนะฮะ เทคอาร์คันนี้จองเรียบร้อยแล้วนะฮะลัมโบกินี่จองแล้วนะครับ อ่ะเคแมนแดงเราไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนครับ ถูกจองไปแล้วแล้วก็มีคันโดนบิดเบือนนะฮะ ไม่รับรถสักทีนะฮะสองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทผมลดแสนหนึ่งเหลือสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ เคแมนแดงจองด่วนเลยนะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะฮะ อ่ะ คันต่อไปมินิ Sidewalk Sidewalk มีเพียง สิบสอง คันในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามพันแปดร้อย ไอ้ สามพันห้าร้อย กิโล นะฮะ ไมล์ สามพันห้าร้อย กิโลเท่านั้น เปิดประทุน convertible ครับ คันนี้นะครับผมต้องบอกแบบนี้ว่าสีเหลืองมะนาวแท้จากโรงงาน มีเพียง สิบสอง คันในประเทศไทย ต้องบอกแบบนี้ครับ สิบสอง คันในประเทศไทยคืออะไร ไปเอารถที่นำเข้าศูนย์จากมิลเลนเนียมครับ สิบสอง คันในไทย เปิดจองหมดภายใน สาม นาที แล้วหมดแล้วไม่มีการลายการผลิตออกมาในประเทศไทย แล้วมีแค่ สิบสอง คันเท่านั้นครับ สิบสอง คันเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะ คันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดง Sidewalk นะฮะ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท เอาวันนี้เอาไป สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะสำหรับ Sidewalk ครับ ไปกันต่อนะฮะ รถสวยมากๆ เอ้ยยังมีรถใหม่ด้วย เราพาไปดูรถใหม่ก่อนนะฮะ รถใหม่ผมใส่โปรเลยดีกว่า ผมใส่เลยนะฮะ มันจะไม่รับอีกต่อไปสำหรับโปรรับในกลุ่ม Open Chat ครับ เรามีโปรรับอยู่ คันนี้ Suzuki Jimny รถใหม่ล้านแปดเก้าคันนี้รถใหม่ป้ายแดงเหมือนกัน ผมได้ราคาพิเศษมาเพียงคันเดียวเท่านั้น สีดำมีเพียงคันเดียวเท่านั้น เหลือหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาท รถป้ายแดงนะจัดไฟแนนซ์ได้ล้านห้าหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาท กล้าท้าชนทั่วประเทศไทยไม่มีใครขายถูกกว่าผมแล้ว แล้วมี warranty คุณสามปีห้าหมื่นโล ขัดสีเคลือบแก้วสปาแดงสปาเครื่องติดฟิล์มบาวฟุ้งให้เซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาท สามารถเลือกได้ว่าคุณจะ wrap สีอะไร สามารถเลือกได้ว่าคุณจะ wrap สีอะไรครับ อ๋อให้คุณอีกหนึ่งสี สีในสีเนี่ยเรามาเลือกเฉดสีกันนะฮะ เรามีงบในการ wrap สีให้นะฮะสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้รถคันนี้นะฮะหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทครับนี่เป็นไง ลามาไลฟ์สดแล้ว เดินมาเฉียวแล้ว ไลฟ์ไหมไลฟ์สดไหม ไลฟ์สดไหมถ่ายคลิปไม่พอ ใครเป็น เอฟ ซี ป้ากิ่งนะฮะ พิมพ์คอมเมนต์ เอฟ ซี ป้ากิ่งหน่อยแล้วกันนะฮะ bye bye หน่อยฮะ เป็นไงเดี๋ยวนี้เฉียวแต่ก่อนนะคุณไลฟ์แทบตายคอแทบแตกน้ำไม่เคยได้แดกครับ หลังๆนี้เริ่มมีแฟนคลับเริ่มเอาน้ำมาให้กูแดกครับ เป็นไง เริ่มอยู่เป็น ทุกวันนี้รีวิวโรงหนังไอคอนสยามนะ ใครมีงานติดต่อรีวิวป้ากิ่งได้นะ รีวิวไอคอนสยามนะนะล่าสุดนะฮะก็โชคดีหน่อยได้แดกน้ำนะเดินได้เดินเข้ากล้องเดี๋ยวนี้หยิบโทรศัพท์ปุ๊บไม่ต้องเรียกป้ากิ่งนะเห็นโทรศัพท์ปุ๊บเดินมาเลย แซวๆนะฮะ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทครับ ฮะ ไหน ล็อกอีกแล้วฮะรถในโชว์รูมครับ นะครับมึงไม่ต้องล็อกก็ได้ทิ้งกุญแจไว้ยังออกไม่ได้เลย คันนี้ไม่มีจอใส่จอให้ด้วย ผมใส่จอให้ใส่จอให้ด้วยจอมีแบนอ่ะ เอางี้ดีกว่าหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทขายแบบไม่เหลือแต่กูอยากขาย ขายให้รู้จักเกมาเก็ตเหรอเจอกู นะฮะเจอกูกูมีแค่คันเดียวคันต่อไปกูทำไม่ได้แล้ว นะฮะได้ราคาพิเศษมาเพียงคันเดียวนั่นฮะอ่ะไว้ดูพรุ่งนี้นะฮะ ได้ยัง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทครับคันนี้ป้ายแดงนะฮะใหม่สด นะฮะรถป้ายแดงนะครับสวยๆสำหรับท่านใดที่อยากได้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะฮะ คันนี้ใหม่กิฟจอก็ไม่มีนะครับอะไรก็ไม่มี นะฮะก็สำหรับท่านใดที่อยากได้หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทครับโคเป้นโคเป้นคันนี้จองแล้วนะ อันนี้จองแล้วแต่เรายังมีที่ท่าเรือสีขาวอย่างนี้อยู่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเราโปรโมชั่นเหลือหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นบาท แรปสีก็ได้แรปใส่ก็ได้เราแถมให้นะฮะเราแถมให้เลยสำหรับท่านใดลูกค้าที่อยากได้นะฮะหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทแล้วก็ขัดสีเคลือบแก้วสปาแดงสปาห้องเครื่องติดฟรีเบาฟุ้งให้นะฮะรอบคันสบายใจได้สำหรับรถคันนี้นะฮะอ่ะคันนี้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทลดห้าหมื่นหรือหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทครับ แล้วก็ของแถม warranty เหมือนกันหมดเลยทั้งสามคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นแบบพิเศษเลยมีเพียงอย่างละหนึ่งคันเท่านั้นถ้าคุณคิดว่าหาได้ดีกว่านี้ไปหาครับแต่ถ้าคุณหาว่านี้ไม่ได้คุณมาที่สามร้อยกะลาดคุณรู้เป็นคนโชคดีที่สุดแล้วที่คุณซื้อรถคันนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะไม่คุยเรื่องคันอื่นต่อแล้วนะฮะไป นะฮะ เอส แอล เค เอส แอล เค มาใหม่สองคัน คันนี้ส่งไป service เครื่องเกียร์มาแล้ว หกหมื่น เก็บสีมาแล้วนะฮะราคาเท่าไหร่วะคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมให้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ เอส แอล เค คันนี้ชุดแต่ง เอ็ม จี รอบคัน service หมดแล้วมีบิลใบเสร็จ หกหมื่น กว่าบาท ขายแบบเอาแค่เงินกลับนะฮะ เอส แอล เค คันนี้หนึ่งเก้าแปดเก้าคันนี้ เอส แอล เค สองร้อยครับขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทถ้าอยากได้วันนี้ จองภายในวันนี้ผมลดให้ครับผมลดให้เหลือ ล้านสองสาม หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะมาผมปล่อยโปรรับพิเศษให้หมดครับปล่อยโปรรับพิเศษให้หมดอ่ะคันนี้ Corvette ซี แปด Corvette ซี แปด ครับขายดาว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละแสนเก้าหกครับอีกสี่สี่งวดเบ็ดเสร็จเก้าล้านห้ากว่ารวมดอกเบี้ยหมดแล้วถ้าคุณซื้อกันนี้ไม่ถึงแปดล้านแล้วจัดไฟแนนซ์ใหม่โดนดอกเบี้ยนะฮะสองล้านกว่าคันนี้เราขายเจ็ด เก้าล้านห้าแสนกว่าบาทครับ นะฮะเราคุยกันแบบนี้ครับว่า คันนี้ดาวแปดเก้าเก้าฮะผมลดให้แสนหนึ่งเหลือเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเงินดาวนะฮะอ่าฟอร์ดมัสแตงสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเหลือสองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทครับโปรโมชั่นรถตู้รถตู้ผมครับเอางี้ใครอยากได้คันนี้รอยัลเล้าผมขายดาวแปดแสนห้า ผ่อนต่อเบ็ดเสร็จสามล้านสามต่อราคามาอยากขายผมไม่ได้ใช้แล้วผมได้คันใหม่มาแล้วผมจะขายจะขายนะครับแบ่งปันรถ service ให้ครบหมดนะฮะ service ให้ครบหมดถ้าอยากได้คุยกันราคาพิเศษนะฮะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ผ่อนเสร็จสามล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับขายดาวแปดแสนห้าแต่ถ้าอยากให้ลดราคาอะไรโทรคุยกันเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อผมอยากขายแล้วพอดีผมได้คันใหม่มานะฮะก็ว่าจะขายออกนะครับเป็น Exclusive เล้าปี สองพันสิบแปด ราคาตลาดขายสามล้านปลายถึงสี่ล้านต้นคันนี้มันไม่เยอะหน่อย สองแสนสี่หมื่น แต่ service ครบหมดทุกอย่างมี warranty คุณหนึ่งปีเต็มซ่อมศูนย์ด้วยเอากันแบบนี้เราคุยกันแบบนี้นะฮะอ่ะคันต่อไปเวลไฟรุ่นยี่สิบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทลดแสนนึงไม่พอผมขายให้ในราคาคันนี้คันเดียวนะตามสภาพนี้เลยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่น พอ เจ็ดแสนห้าหมื่น พอฮะคันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น พอคันนี้รถตู้ รถตู้ ฮาไฮบริดเวลไฟรุ่น X เบาะเย็บแล้วสีเก็บแล้ว เบาะเย็บแล้วสีเก็บแล้วนะฮะเบาะเย็บใหม่ ขอกุญแจด้วยฮะ เบาะเย็บใหม่หมดแล้วคันนี้ราคาตั้งอยู่ล้านแปดเก้าผมลดให้เหลือล้านหกเก้าพอหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นผมทำแล้วนะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ให้เต็มออกรถศูนย์บาทจองด่วนแล้ว warranty คุณอีกหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนคุณอยู่ต่างวันสไลด์ออนฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทรออะไรฮะถูกที่สุดในตลาดผมขายเคลียร์สต็อกครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะคาเยนดีเซลสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับมาแค่สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับคันนี้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเปิดประทุนครับจากล้านเจ็ดเก้าอาไทยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ขายเลยผมขายหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเจ็ด speed เปิดประทุนคันเดียวเท่านั้น S Class คันนี้เรามีสองคันคันนี้ลูกค้าฝากขาย S Class สามร้อย สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเรามีคันหนึ่งแบบนี้เลยไม่แสนห้าหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทแต่กำลังติดจองแล้วนะฮะกำลังจะจองแล้วคันนั้นรวดเร็วมากนะฮะอ่ะคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู รอส่งวันนี้ service ส่งให้ลูกค้าวันนี้นะฮะรอแป๊บนึงคันนี้จบไปแล้วจบไปล้านเจ็ดนะฮะส่วนนี้ครับ Panamera ไม่ใช่ Panamera Taycan Taycan โฟร์ เอส Gran Turismo เอ่อ Gran อ่านี่อะไรวะ Crossover นะฮะเป็นนี่แวนมามากำลัง wrap อยู่นะฮะ กำลัง wrap อยู่คันนี้งาน wrap ของเรา ดูคลิปนี้ เช็คราคาเรามาเลยแล้วคลิปนี้ไม่ยืนยันลดหมื่นหนึ่ง ลดหนึ่งหมื่นฮะเปิดบริการนะฮะร้าน wrap นะฮะอย่างคันนี้ wrap แล้วขออนุญาตเปิดนะพี่เปิดได้ใช่ป่ะ นี่ ดูงาน เหมือนสีจริงให้ดูเลยอันนี้งานเกรด พี ที งานสวยนะฮะงานไม่ไก่กาอาราเล่ถึงผมจะเพิ่งเปิดแต่ผมก็ wrap รถมาเป็นสิบปี รู้ว่าอะไรมันต้องเป็นอะไร นะฮะ นี่ติดยันข้างหลังครบหมดสี พี ที ใหม่กิฟเป็นเขาเรียกนวัตกรรมล่าสุดแหละที่ทำกันนะฮะแล้วก็ดูแลตลอดชีพสำหรับท่านใดที่อยากจะ wrap นะฮะอย่างเนี้ย พี ที แล้วส่วนคันนี้ขายนะ คันนี้ขายนะฮะคันนี้ขาย เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทไม่ต้องไปนั่งรอครับคันนี้มีไฟแนนซ์ด้วยเป็นสัญญาผ่อนต่อใครอยากได้ติดต่อมาเลยนะฮะคันนี้กำลัง wrap สีไอศครีม blue สีเดิมสีเบอร์กันดี้ครับ สีเบอร์กันดี้นะฮะกำลังไล่ทำอยู่นะฮะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับอ่ะ สามห้าศูนย์ แซด สามห้าศูนย์ แซด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับเบาะเย็บใหม่สีเก็บใหม่ไฟหน้าขัดใหม่ service ให้ก่อนออกรถให้สบายๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทมาก่อนได้ก่อนครับ เอส แอล ซี สองล้านเก้าหมื่น บาท เอส แอล ซี สองล้านเก้าหมื่น บาทครับสองล้านเก้าหมื่น บาทนะฮะสองล้านเก้าหมื่น บาทไปกันต่อฮะ สองล้านเก้าหมื่น บาทนะฮะแล้วก็โซเยอร์ โซเยอร์ผมขายราคาสุดท้ายแล้วกันหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับลูกค้าฝากขายบอกให้พี่ยอมเหอะขายเหอะนะฮะ มินิเปิดประทุนครับ อยากได้วันนี้เอาไปเลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจากแปดเก้าเก้า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทดังดัง ดังคันนี้เปิดแบบเบาๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเอาวันนี้เอาไป สามแสนห้าหมื่น ตามสภาพนี้เลย สามแสนห้าหมื่น ตามสภาพนี้ของแต่งจัดเต็มนะฮะดังขายถูกที่สุดในตลาดดีกว่า ไอ แปด จองแล้วนะฮะลูกค้าไม่รู้เอาไงเหมือนกัน นะฮะจองเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าเอาไงเหมือนกันนะฮะ ขายก็ขายขายไม่ขายไม่เป็นไรเก็บไว้รถตัวเองครับบิทเทิลจองแล้วลูกค้ามาสรุปพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งใครอยากได้ติดต่อมาได้ผมขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเผื่อลูกค้าเจ้าแรกเขาจัดไม่ผ่านหรือไม่เปลี่ยนใจนะฮะ คิวห้าเก้าเก้าครับอีคูปหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทครับพานาเมล่าคันนี้ขายแล้วนะฮะ อ่ะ ซี อาร์ แซด ซี อาร์ แซด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสี นะฮะ แล้วก็รถคันนี้ชุดแต่งมูเก้นทั้งคันผมขายห้าเก้าเก้าพอ ห้าเก้าเก้าพออ่ะเล็กซัสเล็กซัสผมเองคันนี้ผมใช้อยู่ ขายแม่งเลยดีกว่า เล็กซัสตัวรถปีสองพันสิบแปดสีแดงครับสีแดงแท้ไม่แสนห้าขายสองสี่เก้าผมลดหนึ่งแสนเหลือสองสามเก้าเก็บสีให้รอบคันเปลี่ยนล้อแม็กเล็กซัสให้ถูกที่สุดในตลาดจัดไปนั้นได้เต็มอยู่ในเครดิตของลูกค้าครับเอาไปเลยฮะโคตรโหดโปรนี้โคตรโหดนะฮะ โปรนี้โคตรโหดแล้วยังมีมินิ คันละห้าแสนกว่าหกแสนกว่าคันที่แมนเก็บงานอยู่นะฮะอีกเพียบก็อยากได้คันไหนติดต่อมาเรามีรถหลายราคาหลายรุ่นให้คุณเลือกค่ะอยากได้คันไหนติดต่อมาครับสำหรับท่านใดนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องทาง TikTok คนดูอะไร โอ้ขอบคุณครับสี่คนยังดีฮะ YouTube ด้วย Facebook ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบอกเลยว่าเดือดเดือดเสาร์อาทิตย์นี้เปิดบริการสับทุกราคาจ่ายขายได้ขายรถเข้าใหม่เพียบเรามี Cayenne ไฮบริดอีก Cayenne ดีเซล Cayenne ดีเซลสองล้านต้นก็มี นะฮะ Cayenne ดีเซล Cayenne ไฮบริดรถศูนย์ เอ เอส คันหนึ่งล้านปลายๆมีให้คุณแบบโหเยอะมากเราขายบอกว่าเต็นท์ด้วยกันแม่งร้องอ่ะ เต็นท์ด้วยกันแม่งร้องผมบอกแบบนี้ดีกว่านะฮะอยากได้คันไหนโทรมาเลยฮะทีมเซลล์เราดูแลอยู่แล้วติดต่อมาได้กันยาผมไม่รู้ครับแต่ถ้ากูขายเนี่ยกูขายหมดฮะขายหมดหมดกันอ่ะผมบอกงี้ให้หมดกันไปเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ
สปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตา และเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีกสองแสน